สวัสดีครับพี่น้องพวกกับช่องบ่าวตุ้ยลําเพลิน OFFiCIAL พี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้ว สวัสดีครับแม่ดวง
สวัสดีค่ะ
อืมพี่น้องฮอดแล้วเปิด
เฮ้ย มันรกนะ
เนี่ย หกกระสร้างมันตัว ได้หยังมาปาดถุงใหญ่แท้
นี่ละได้อันที่ตัดนั่นละ
ใส่สองถุงเขาเจ้าบ่เห็นได้
เออก็เห็นในต้นมันอยู่
ไทเฮียนมาไทแขกอยู่บ่นอตา
บอกไม่ด้วยไทยเฮือนอย่างนะ
เจ้าของบ้านมาไทแขกอยู่บ่นอเจ้าจ้าบ่มาโดนหลาย
บ่ได้มาโดนแล้ว
เศร้าแม่
อาหารเฮาพ่อเย็นต้น
พอพอต้นละเมื่อละเตี่ย
บอแล้วไปปล่อยบ้านให้พ่อเติง
นี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หน่อไม้
แม่แหม่มไปซับแม่ดวงไปซับเองไปอออเองเอาไปเบิ้งนู่นน่ะ
บอ ฮะ
จากมันจืดว่าให้จืดดอก
บอตัวนี้
อ่า
น่ะยังคากเลยป่ะถึกใจแหม่มโดนลงไปไปดวงมันเปียกมันหัว
เดี๋ยวพ่อพ่อใส่ละเกลืออันพระอันนี้ค่ะเสร็จ
เจ็บท้อง
ใช่
เป็นหยังลูก
วางแล้วเนี่ยไม่นี่
นอนห้องกันตื่นแล้วเราจะ
คือว่าไปหลงอยู่วัดหยังไปวัดหยัง
ไปวัดผาน้ำย้อยมา
FC บอกดอกว่าพอมัน
ในคลิปไงไปดูเลยค่ะ ไปเอาชุดน้ำไป ชุดราตรี
อืมอ่ะคือสวยแท้เพิ่นคุณหนาเพิ่นลังคนคือเป็นหยังคือยิ้ม
มาห้องก็ตื่นนี่หลีเติมหนาแป๊บนึง
บ่พี่เพิ่นเห็น บ่แม่เพิ่นเห็นลูกสาวเพิ่นเห็นลูกสาวเพิ่น
สวยสวย
พ่อบ่เคยเห็นแม่ดวงดวงมาตั้งน้องพี่มัน
เศร้าเฮา
ไม่มันเปียกแล้วตั้งตรงนี้
เสีย
ว่าเป็นอย่างเดียวขอเซตเอาไงมุตากินข้าวมาแล้วปะเนี่ย
แหละ
บ่ให้ยากได้หยังกิน
เว้าอีหลีขมกน้ำไหม้ใส่หมูขมกแล้ว
ได้หยังกิน เอาก็ดีตัวเอาน้องใหม่
เขาเล่นมา
คอยคอยทาน
เนี่ยไปไว้
ได้โดนละ
น้ำไหม้นะมุเจ้าตะเวนเขาว่าสิแกงมันมาเขาไปขอบักบวบเขาเจ้ามา แต่ว่าผักอีตู้คอยใส่เบิดละ
อี อีสิริยังไงค่อยผ่านเขาไปในเมืองเว้ย
บ่ แต่ว่าสิ
น้องใหม่ยังสีเลยวะ
บ่
คักอะไรวะ
สิกินอยู่แม่นบ่คอยสิอุ่นอุ่นข้าวให้
เย่เย่บ่รู้ว่ามันจืดบ่จืด
เพราะว่าอยู่เฮียนบ่อุ่นข้าวแลงจังเที่ยแหม
เออบ่ยากดอก
ว่าเป็นหยัง มันเหนียวไหม
ปลาอันนั้นนั่นเยี่ยขวดซื้อๆเด้ อันที่ว่า
อะไร
เราตั้งใส่ผ่านแล้วก็ลากไปไหม
บ่ จังว่ามันก็ซื้อน้ำกลนมาอีก
ตาสวัสดีครับ
บ่ดี
เป็นยังไงคือบ่เห็นว่าบ่สบาย
บ่สบายอยู่เด้
บ่สบายอยู่
เออ
อืม เป็นไงกินข้าวกินน้ำไปหนาวบ่เนี่ย
ก็กับปั้นกินอาหารสามคำบักโอเลี้ยงเฮาหลายลำคัญมัน
อืม อื
เพราะว่าเฮาพอต้นพะนะ
ม บ่แม่นคนละพอต้นก็มาและติ
บ่เห็นบ่ รถมอเตอร์ไซค์เราจอดอยู่ทางหน้าบ้านน่ะไฟอันนี้เขาเอิ้นไฟหยังก็เออบ้านบักโอเลี้ยงสัญญาณเฮาโอ้ยกินข้าวบ่แซ่บกูเช้ากินดอกว่าซั่นดอก
อืม ครับ มาแต่ภูเวียงหมดเลยเนี่ย
ปั้นกินกัน
มาจากขอนแก่นหมดเลยเนี่ย
หมก หมกหน่อไม้จานเก้าอี้อันแม่นมาละ
เออ ผมมาแต่ภูเวียงหมดเลยมาแต่ขอนแก่นหมดเลยนี่
โอ้
ครับสองร้อยกิโล
โอ้
ครับ
บ่แซ่บแม่ก็เลยต้ม
ไฟเอาเจ้านี่
อันน้อยมันก็สิ
เอา
แหนงมัน
เอา
ฮะ
หลาย
เอา
คันแม่นโตไปนี่โตสิสนุก
อิหยัง
เอา
แหนงเลย
มันคือแบบ
จืดแล้ว
แต่อันนี้มันจืดบ่บุญ
เฮ้ย บ่อยฟังดูมันคล้ายๆมีเป็นเปลี่ยนแปลง มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยห้องน้ำรู้สึกว่าเพื่อน มันคือแปลนขึ้นมานี่
มันมาพอกันใส่
เอ็ดไหมบ่เนี่ย
เห็นไหมอะไร
ฝีมือสร้างทั้งไหน
ทางบ้านเขานี่ล่ะ
เอาห้องน้ำคือเป็นตาแฮะเป็นตาแพงเนี่ย
ต่ำคือต่ำแท้
พูดบอกผู้ใดเรื่องเนี่ย
อย่าเป้าไปอันโดมโอ๊ยป้าหนูก็ออกมาว่าหัน
ว้า
อย่าพาไปดม
ผู้ใดเลือกเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เนี่ยมันจืดยังอันใหญ่นี่
ป้าผู้ใดมาบุกบ้านหนูเนี่ย
ดูพูดพูดพูดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องคือเหม็นแท้
สวัสดีไม่ดวงค่ะ
สวัสดีค่ะ
มึงเนี่ย
พ่ออย่าไปดมโอ๊ย
รู้ว่าตก
เพิ่นเลือกมาเพิ่นลุกตั้งแต่เช้า
เจือด
พอแล้วล่ะ
ไปซับหน่อไม้เอง ไปขัวเอง ไปเกลียเอง
แม่กินเนี่ย
ว่าลูกสาวมากเลยเอ็ด
คอยหาตาเวนว่าคือประสอดจะเทียประสอดจะเทียลงหายลงหาสีเหรอ
อุ้ย
มา
พวกเนี่ยขนาดว่าบ่มัก
ได้เอาเขาไปไว้บ้านนั้น
บางคือของมา
เอาอีหล่าคืองามแท้เฮ้ยทำไม
นี่แม่
เราก็เลยว่าอุ่นเขา
สวยจังเลย
สวยอะไรพ่อ
แล้วอุ่นน้อย จะหมูสามชั้น
น้ำหนักขึ้นยังไง
โอ้ยอันนี้ฉฉันบอกเลยนะจ๊ะ
พอแล้วเนาะ
แต่ว่า
บอกว่า
ถ้าใครยังมา
ฉ ฉันบอกเลยนะจ๊ะ
ว่า
ว่าบอกน้ำเขากัน
FC ท่านไหนมาพ่อพ่อแม่ท่านไหนเอา หมูหมากาไก่มาสิให้
เออ แม่เอาบ่ให้เอามา
แม่ดวงจะด่าเลยจ้ะ
ให้เอาผลไม้มา
ผลไม้แล้วก็ผักแค่นั้นเอง
ไม่ทันแล้วค่ะเพราะอมรินทร์จัดให้เต็มเลยเมื่อคืนก่อน
เป็นยัง
ไม่วันนี้ให้ลดไง
อีดีวะ สารกันบวชเรียบร้อย
พ่ออมรินทร์บอก พ่ออมรินทร์บอกกินก่อนคุณน้อยเดี๋ยวค่อยลดนะ
โอ้ย
ขาหมูเยอรมันสองจานหมักใหญ่หนึ่ง
อีหลากินบ่ลูก
บักลายค่ะ
ยังบ่เบิดอ่ะ
อันนี้ได้อจ้ะ
บ่เหลือ
อีเมียนกินเบิร์ดก่อนหมู
ปาดผวดพวกหมูม่วงหมักแตงเนาะสู
ตรงท้ายแบบ
ใส่แต่มาบังด้วนอันที่ว่าพิเศษสองฮอนนี่มาให้ลูกสาวนะนี่
เนี่ยคั่วมา
นางขัวเองนางแม่ดวงนางไฟขัวเองให้ลูกพวดพวกม่วงหมักแตง
คืออะไรเนี่ย แม่กว่าว่าแม่มาไว้แต่ให้แกง
ผวนย่าน
ไม่รู้ว่ามันจะจืดบ่จืดโน่น อันนั้นต้ม
โอ้คัก
โอ้ยจะได้กินแกงเนาะแม่
อันต้มน่ะ
ไอ้
ตำ
ก่อนออกไป
จะสอนน้องพ่อให้ยัง
บักหุ่งคุยคือสิแซ่บว่ะ
ใกล้กลับมาเลย
พ่อไปน้ำเมื่อไหร่มืออื่น
ไปแล้วเนาะ
โบกบอ
จะได้กินแกงน้ำแม่ก่อนออกไปปะนี่
เออนั่นแหละเอามา
ในกินเดี๋ยวมึงเจ้าลูก
ไปอ่ะ ไปทุกอย่างไม่ให้
เราห่างกี่กิโลนะคะ จากเอ่ออย่างก็วารินชำราบ
อุ้ยอุ้ยมันย้อย
จับมึงเมื่อละล่ะ <laughs> บ่ให้ยากเด้อแต่ลูก
ไม่ใช่เราจะได้กะเวลาถูก จะได้ออก เพราะว่าหนูมีนัดสอบบ่าย
ร้อยห้าสิบเจ็ดกิโล
ประมาณสิบโมงออก
เขาออกเช้าได้ดีสุดลูก
ว่าอัน
สายๆประมาณสักเจ็ดแปดโมงเช้ากินข้าวกินน้ำแล้วออก
ขวดตัวมันจืดบ่ อันคั่วมา
ส่วน
เดี๋ยวแม่มาสิไหม
แล้วแม่ขัวมามันท่านไหนนี่เด้
นวลแล้ว
เอาบ่ได้ถามว่านัวอย่าถามว่ามันจืดบ่
จืดส่วน
เด้
มันเป็นน้ำไม่หวานแม่
น้องไม่หวานเนี่ย
อืมไม่ต้องต้มโดน
บ่ตอนตอนที่ยายยายยายมันขมเลย
แกงเนี่ยแกงให้ลูกกินยังมาเช้านี่แซ่บเลย
เอากินน้ำกันน่ะล่ะ
ก็ตอนนี้ไหน
เพราะต้นไปปล่อยเบา
เอาพอต้นมาเลยติ
เพราะต้นมาแล้ว
ปาด
หนูตื่นมาเพราะต้นนี่แหละหมาเฮาว่าหัน
คือว่ามันมีแนวมาให้บ่คือว่าไปแจกหลังบ้านมาจ้ะ
เขาตู้เย็นเนาะ
หลังห้านมาคือเลือดแต่พอต้น พี่น้องครับ ผมสะออนหวัง เอ็ดไหม
เอาเข้าใหม่
เซมีหลานเลือกเองมันวะเนี่ย
เนี่ยอยากอะ
มันว่าลูก
ผู้ใดสิปิดให้เขาอ่ะ
บอกลูกสาวเลือกเองมันว่าไล่เนี่ย
นี่ไง
บอก
มันนั่นบักบัวพอว่าเสียมาแกงน้องใหม่มุ
เจ้านั่นล่ะ
เขาไปขอเพิ่นมา
หยังตัวตัวว่าสิตำบักหุ่งกินกับนั่นเด้
เพราะว่ามันแบบฮุง
บักฮุ้งอยุต้นต้องไอ้
เอามาตำที่ล่ะดวง
ไอ้ตุ้ยปีด
แต่จริงก็ตำมันน้องใหม่ก็ได้ตัวแค่นั้นแหละ
ต้มน้องใหม่แล้ว
นี่ครับพี่น้องเอา
อันแหนงหน่อยยายคิดฮอดตัวยายอยากให้ตัวไปหา
เอาบัดนี้เห็นหน้าลูกสาวว่างไหนบัดนี้
ไปออกมา ไม่ไปรอบนั้นตัวว่าตัวอยากหา
เอาเห็นหน้าแล้วว่าจังไหนบัดนี้โอเคบ่
โอเค
อืม
ลูกสวยขึ้น
นี่ไปใส่มาดูบอกมาดู
ขนาดนอนตื่นมาสวยนะ
มันนี่ดู
จริงก็สวยหมาสิเฮาอีกละ
คนหน่อยอยู่ใส่
ลูกไปเติมหน้า
คนหน่อยอีดาอยู่ใส่อีหลาอยู่ใส่
ลูกอยู่ในห้อง
มาฟังจากปากแม่ชัดๆมาบอกด้วย
สวยขึ้นไม่เห็นหน้ากันแค่เนี้ย
ปาด อันว่าดีบ่
เอาจริง
เออไปถามนางดูนางคือสวยขึ้นพวกเฮานี่ว่านางสวยขึ้นอะไรแม่
อันนี้ใส่มานี่ได้ไหมนี่
นี่ชุดหนูไปเอามา
บ่เป็นหยังอีหลาเป็นหยังมากคืองามขึ้น
ไม่ได้ทำอะไร
หนูจะทำอะไรหนูแต่งหน้า
หนูไปทำหน้ามาไหม
ไม่ได้ทำ
หนูหนูได้ไปทำสิว
ตรงนี้มันลงยังไงตรงเนี้ย
ไม่ได้ทำเลยดิ
ตรงเนี้ย
ตรงไหนแม่
ตรงเนี้ย
สะโพกดัก
บอกชัดๆด้วยบอกชัดด้วยลูกเป็นหยังนะ
เราใส่ชุดอะไรนะเขาใส่ชุดอีกอย่างคือเขาเด็กกดด่าอีหลาเลย
จะบอก
ชุดอะไรวะ
ชุดใครอ้อ
เออ
เออไปเอาเราออกแล้วจะไปอันนี้แล้ว
เป็นหยัง
ไม่ซิปมันแตก
บ่
ไม่มันรูดยากแต่ไหนแต่ไรเนาะตอนนั้นอะ
เงือดไหลเนาะเอาเอาเอา
บาเลตมันหูดบลง
คลิปนี้ฝากไว้สักนิดพี่น้องมาหอดบ้านคนหน่อยได้พี่น้องได้คลิปหนาพอไหมผมอยากจะลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องหมอตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL
เนี่ย
แม่เห็นในที่หนู
เห็นไหมลูกเรา
พี่น้องเนาะอ้าวหอดบ้านคนหน่อยได้พี่น้อง
เห็นว่าสวยแล้วขนตาก็เย็บให้ย่างอยู่
ใช่
เดี๋ยวเจอกันใส่พรุ่งนี้ซ้อมแล้วก็มาลืมใส่แน่นอนนะคะ มีแต่งหน้าทำผมเหลือแต่สิจ้างตากล้องทำไมเนี่ยคะอันก็สิไปจ้างเขาไหนอยากได้
อันนี้
เพิ่นบ่ว่างติเขาว่าจำนะ
ราคามันสูง
มากเลยใช่ไหม
ก็สามสี่
เอาพี่น้องครับ สวัสดีครับ ผู้ใดมีแต่ได้อพี่น้องจังว่ากัน เดี๋ยวไปให้ร่างใจพี่น้องให้กำลังใจกันหน่อยจังว่ากันได้อพี่น้องอุบลบ๊ายบายสวัสดีครับ.